ราอัฏฐะ ข้าพเจ้าขอชุมนุมอักษรและเลขยันต์ทั้งหลาย ที่เหาะเหินเดินอากาศได้ จงมาอยู่ในตัวข้าพเจ้า Ehi buddhaṃ จงมาเลโส Ehi dhammaṃ จงมาเลโส Ehi saṅghaṃ จงมาเลโส โสทายะ นะอยู่บ่าซ้าย โมอยู่บ่าขวา พุทธอยู่หน้า ทาอยู่หลัง ยะอยู่กระหม่อม Itipi so bhagavā พระพุทธังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างบาท แคล้วคลาดด้วยพระพุทธัง พระธัมมังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างบาท แคล้วคลาดด้วยพระธัมมัง พระสังฆังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างบาท แคล้วคลาดด้วยพระสังฆัง Neha kaṇha หะเนหะกัน สารพัดศัตรู vinassanti Buddhaguṇo modhaguṇaṃ.